ทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาโทฟูไปแช่น้ำกันนะ เพราะเหมือนว่าเขาจะไม่ถ่ายมาประมาณ2อาทิตย์แล้วอ่ะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นปกติหรือเปล่า แต่เขาไม่เคยเป็นมาก่อน ก็เดี๋ยววันนี้ลองแช่น้ำดูว่าเขาจะถ่ายออกมาหรือเปล่า เหมือนถ้าเป็นปกติแล้ว เวลาเราให้อาหารเขาอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายออกมาด้วย แต่เราให้เขาไป2อาทิตย์แล้วเขายังไม่ถ่ายก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องพามาแช่น้ำเพื่อให้เขาผ่อนคลายแล้วก็กระตุ้นระบบขับถ่ายเขานิดนึง เพราะปกติโทฟูก็ขับถ่ายปกติแล้วก็กินปกติมากๆเลยนะ แต่ดูจากอาการแล้วก็ปกติเลื้อยปกติไม่มีอะไร ที่แบบดูน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้ถ้าจับแช่น้ำแล้วเขายังไม่ถ่ายอาจจะต้องแบบหาวิธีอื่น มาลองดูกันว่าจะได้ผลไหมนะ เราก็จะทำเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะ ก็คือผสมน้ำให้แบบในน้ำมันมีอุณหภูมิอุ่นๆ ก็เดี๋ยวแช่น้ำเขากัน 15-20 นาที โอเคครับ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงข้อดีของการแช่น้ำงูนะครับ หลักๆก็3เรื่องก็คือ1สมมุติว่าถ้างูเราขาดน้ำเราสามารถพาน้องมาแช่น้ำ 10-15 นาทีได้ เพราะว่าในระหว่างที่เขาแช่น้ำเขาก็จะกินน้ำเข้าไปด้วย บางทีงูในงูบางตัวนะที่เหมือนเขาแบบ ไม่กินน้ำในตู้อ่ะเขาก็อาจจะแบบผิวแห้งขาดน้ำแล้วก็อาจจะ ป่วยได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยสังเกต วิธีสังเกตง่ายๆก็คือผิวเขาแห้งแล้วก็ ตาเขาอาจจะมีรอยยุบ ซึ่งเมื่อก่อนนะโทฟูก็มี ตามีรอยยุบเหมือนกันตอนรับมาแรกๆเพราะว่าเขายังกลัวอยู่เขาแบบไม่กล้ากินน้ำไม่กล้าขยับอะไรเงี้ย การพามาแช่น้ำแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะเลย ข้อที่2ก็เป็นกรณีอย่างครั้งที่แล้วก็คือว่าเวลาแบบน้องงูตัวเปื้อนอะเวลาเขาอึในตู้แล้วแบบเขาเลื้อยไปทับอะไรเงี้ยตัวเขาก็จะเปื้อนเราก็พาเขามาแช่น้ำแบบนี้ได้ หลังจากแช่น้ำผ่านไป 10-15 นาทีอะ เราก็เช็ด พวกรอยเปื้อนออกมันก็จะเช็ดได้ง่ายแล้วก็อย่างสุดท้ายอย่างที่3ก็เป็นเหมือนวันนี้เลยก็คือ เขาไม่อึการแช่น้ำก็ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเขาดีขึ้น เวลาเขาผ่อนคลายอะไรเงี้ยโดยเฉพาะแบบเวลาเราแช่ในน้ำอุ่นนะสังเกตหลายครั้งแล้วก็จะทำให้เขาอึออกมา แต่ก็ไม่ควรแช่บ่อยนะเพราะว่างูเขาเป็นสัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์เลือดเย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ เราพามาแช่น้ำหรือให้เจออุณหภูมิที่แบบต่ำๆอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เขาป่วยได้ ก็พามาแช่เฉพาะ เวลาเราเจอปัญหา3ข้ออย่างที่กล่าวไปเนาะ ที่จริงอ่ะกล่องควรจะใหญ่กว่านี้นะเพราะว่าจะได้ให้เขาแบบ เหมือนออกกำลังกายในน้ำไปด้วยอ่ะแต่เราไม่มีกล่องใหญ่กว่านี้ก็เลยแค่แช่น้ำอุ่นละกันจะได้ช่วยระบบขับถ่ายเขา พอครบเวลาแล้วเราก็มาพาน้องขึ้นกันเนาะ ขึ้นมา โอเค แล้วก็เช็ดตัวเขาให้แห้งนะก่อนจะพาเขากลับเข้าตู้ ตรงนี้สำคัญมากๆเลยเพราะว่าไม่งั้นถ้าตัวเขายังเปียกอยู่เนี่ยเขาอาจจะเป็นหวัดได้ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตามผลกันว่า หลังจากแช่น้ำแล้วเขาจะอึออกมาให้เราเห็นหรือเปล่า ทุกคนเราออกไปข้างนอกมาแป๊บเดียวนะ กลับเข้ามาก็คือ น้องเขาอึออกมาแล้ว สำหรับใครที่เจอปัญหาน้องงูแบบไม่ยอมอึก็ลองวิธีนี้ได้นะ ลองพาเขาไปแช่น้ำแบบที่เราทำให้ดู รับรองว่า <laughs> อึออกมาแน่นอน โอเคไปแล้วมาอัปเดตแค่นี้